สวัสดีจ้ากลับมา พบกันอีกแล้วนะครับใน
Lucius had to visit each floor one by one.
เกม Lucius
The answers were there,
2 เย้ มาเพิ่มความโรคจิตกันเถอะ
but for now, he only had questions.
<laughs>
Why did one of his followers decide to kill himself
Why this one of the
without the boy's blessing? Why was everyone talking about this small town called Ludlow?
ทำไมทุกคนถึงพูดเกี่ยวกับเมืองเล็กๆเมืองลัดโลที่นั่นมีอะไร
What happened there? Had the prophecy begun without him? The fourth floor had a library on it,
โอ้แปลไม่ ไหวครับ <laughs> สู้ๆครับ คุณผู้ชมที่อยาก
newspapers describing better the events in Ludlow.
เรียนภาษา อังกฤษก็ได้เลยครับ
The boy also had more followers on his floor and would soon be calling on them for answers.
<laughs> เพราะความขี้เกียจของ ผมเอง ไม่ใช่อะไร โอเคเรามาต่อกันได้ part ที่2ในตอนที่2เรามาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค เปิดลิฟต์มา เปิดลิฟต์เปิด เอาเร็ว เร็ว โอ้ Lucius ผมสวยนะเนี่ย ทำทรีทเมนต์มาเหรอ เปล่า ฉันแค่ใช้แพนตีน โอ้ล็อก เปิดให้หมดนะเปิด เปิด เปิด อันนี้คืออีหยังก็ อีหยังก็ โอ้ตกใจ ตกใจ ไอ้นี่ทำไมมันหัวมัน ผมมันไปไหนหมด เปิดประตู โอ้ โอ้ แล้วมียาพิษอยู่ ยาพิษ คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำ เติมยาพิษไปยาพิษ คำง่ายๆที่เธอใช้ประจำ <laughs> ยาพิษไงครับ ยาพิษ โอ้ เธอเป็นอีหยังก็ โอ้ พลัง ฉันต้องการมากกว่านี้อีก โอ้ เธอตายแล้ว เก็บกุญแจมาจ้า เก็บยาพิษมายาพิษ เรามี skill หรือเปล่านะ เอามัน up skill ไงครับ โอ้ อ๋อกดตรงนี้ up skill นี่ต้อง up อันไหนมั้ง อันนี้เหรอ up อันไหนมั้งอะ ผมไม่รู้อะช่างมัน up ไปแบบนี้กัน เขาต้องการอะไรอะ ผมเหรอ อันนี้เหรอ โอ้ย ตกใจ
Hello there, young man.
โอ้ดียังแมน โอ้ดียังแมน กระเป๋าตังค์ของนายหรือเปล่านะ เฮ้ย เราสามารถใช้เลข3ได้เหรอ มันหากระเป๋าตังค์เหรอ หรือว่าอะไร โอ้ ห้องนี้เปิดได้ครับ โอ้ดูแล้ว นี่หรือเปล่า บุ้ม <gasps> โอ้ ฉันต้องการพลังมากกว่านี้อีก เดินย่ำเดินย่ำเดินย่ำ เดินย่ำครับเพื่อความสะใจตายซะไอ้หนู ที่ข่าวอะไรเนี่ย เก็บมา
From the library, Lucius found a newspaper that had part of a front page. The article was titled New Murder Spree in Danvers, and on the same page he saw another interesting article explaining that Charles Wagner was in critical condition
ต้องไปทางไหนนะ
in his hospital.
โอ้ประตูนี้ล็อก <laughs> สวัสดีนะ ยินดีที่ได้รู้จักผมชื่อ Lucius ลาก่อนนะ โอ้ <laughs> เขาตายง่ายดายเหลือเกิน อุ้ยอีนี่มันมีกุญแจ นี่มันมีกุญแจครับ อะไรอะ ไปหาทางอ้อมไปฆ่ามัน
Hey there, where's your mommy and daddy?
เฮ้ย ดี เอา <laughs> ตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เลยยังไม่ตายตายยัง เบูดู แล้วเขาไม่โกงไม่กลัวเราเลย โอ้ใจเย็นใจเย็น ผมเกลียดไอ้ตึกตึกนี่มากเลยมันน่ากลัว ลากศพมา ผมจะเอากุญแจผมจะเอากุญแจ Air conditioner อุ๊ยอะไรนั้น ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะต้อง up skill เพิ่มครับ Mind Control เย่ ได้อะไรไม่รู้อะดัง ต้องไปไหนต่อจ๊ะ โอเค เปิดประตูดิ โอเค โอเค ไป ไปไหนต่อ โอ้ย นี่มีกุญแจ จะฆ่ามันครับ เปิดลิฟต์เร็ว เปิดลิฟต์ เปิดไง นี่มีอะไรเนี่ย อ๋อ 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 มองหน้ามองตา นี่ครับ สูตรเด็ด อันนี้คืออาหารสูตรเด็ดครับ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน หยิบมา แล้วก็โยนให้มัน อ่ะ กินสินาย What? น่าอะไรน่ะ อ้าวทำไมมันไม่กินอ่ะ กินนายนายกินนายโดนัทฟรี What? น่าอะไรน่ะ
What in the
เอออะไร มันคืออะไร ใช่โดนัทของฉันหรือเปล่า โอ้ นี่มัน โดนัทนี่นะ โอ้ อร่อยชื่นใจ เออเออโอ้โอ้โอ้อร่อยเหลือเกิน อ้าว ทำไมมันไม่ตายล่ะ โอ้ เราลืมใส่ยาพิษเหรอ What the fuck เราจะเอาอะไรมา modify ล่ะ นี่ร่างนี้มัน modify โอ้ ฆ่ากันแบบตรงๆ ปิดประตูแม่ง โอ้ย โอ้ย ฆ่ากันแบบตรงๆเลย ผมไม่รู้จะฆ่ามันยังไง โอเค ระวังเราด้วยดิ ไปต่อครับ ไปต่อ
Could be better. If I've learned something from this,
ห้องนี้ไม่มีใครเลยครับ ไม่มี ใครฆ่าเลย
never send a human to do a machine's job.
โอ้ เก็บครับ เก็บ อันนี้มันคือกระป๋องอะไรมั้งครับผม Can of food แล้วไงอะ เอาไปทำอะไรได้อะ อันนี้มาเปิดอ่ะ เปิดได้ปะ เห็นได้เลย ต้องไปทางไหนเนี่ย follower อ๋อ เข้าห้องนี้ มันล็อกครับ เข้าไม่ได้ อะไรเป็น <gasps> นี่เป็นกุญแจเปล่า อย่านะ อย่าเข้ามา <laughs> ไอ้นั่นมีกุญแจเปล่า ไม่มี ใครมีกุญแจครับ ห้องนั้น ปลดขานหน่อย ผมว่ามันต้องเปิดด้วยวิธีไหนสักวิธีหนึ่ง หรือเปล่า ยังไงอะทำไง โยนใส่หัวแม่ง นี่ปัก <laughs> มันร้องได้อ้า โอ้ ใจเย็นจ้า ฉันแค่หากุญแจน่ะนะ เธอเห็นกุญแจแถวนี้ไหม
What in the world? What in the world?
ฉันแค่หากุญแจน่ะนะ อันนี้อะไรเนี่ย H2O คือน้ำ ไอ้พวกนี้มันไม่มีกุญแจครับ มันไม่มีประโยชน์ เราต้องเข้าไปในห้องนี้อ่ะ
What are you doing?
ว้า <laughs> มันวิ่งไล่เราโคตรโหดอ่ะ ปิดประตูอัดหน้า เอ้ยใจเย็น <laughs> มันจับเราอ่ะ โอ้ย โคตรโหด ไอเด็กบ้า อีเด็กบ้า อีนี่มีกุญแจไหม อีนี่มีบุหรี่ อ๋อ รู้แล้ว ผมรู้แล้ว อันนี้มันเป็น ไอติดไฟใช่ปะล่ะ แล้วก็ลาดลงมาที่พื้น มันกินอะไรอ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นไอ้หนู มันกินอะไรอ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นเลยดู อีเด็กบ้า เหยียบหน้าเลยเนี่ยนะตายไหมมึง คายหานี่ <laughs> โอ้ยใจเย็น อย่านะฉันปิดประตูแล้ว ผมว่ามันต้องหาของอะไรไปฆ่ามัน ทำไงดีนะ โอ้ ห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเลย มีคนทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างครับจุดเทียน คือทำไมที่บ้านไม่มีไฟใช้หรือว่าอะไร โอ้มีรถจักรยานเด็กน้อยอยู่ ผมว่าต้องเอารถจักรยานเนี่ยปั่นไปฆ่ามันแน่เลย จริงๆ
His room was filled with candles. It was obvious that some sort of ritual
อันนี้คืออะไรอะ โอ้
No sign of the actual fire, but on the floor,
ปั่นจากรถจักรยานไปฆ่ามัน
nearby.
แมนมันแมนมันแมน แมน มันล็อกครับ ไปเปิดที่ไหนเนี่ย นี่ชนแม่งเลย เราจะอ๋อผมรู้แล้วเอาอาหารฆ่ามันดีกว่าผมเห็นด้านบน
Dear God, oh, no.
อะไร อะไรบ้าป่ะเนี่ย <laughs> เป็นอะไร เราจะลงจากรถหานี่ไงครับ โอ้ยขอลงหน่อย ขอลงโอ้ยมีปั่นเร็วด้วยนี่เนี่ยชนแม่งเลย แหมนแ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 มน ผมลงจากรถนี้ไม่ได้อะ อีบ้า มันเป็นบ้าอะไรนี่ขังแม่งเลย ไอ้นี่มันก็ไม่มีกุญแจครับ เติมยาพิษเข้าไปเดี๋ยวมันก็มากิน ไอ้นี่มันก็ไม่มีกุญแจครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อได้ไง ไปต่อไงเด้อ แล้วผมก็ตามหาครับว่ามันยังไง ทำไมเข้าไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครมีกุญแจ What the fuck What the fuck What the fuck อันนี้อะไร ทำยังไง อ๋อ นี่แน่เลย เยี่ยม ปิดก่อน ปิดประตู ต้องปาเข้าไปในรูนี้แน่นอน ตามกระป๋องที่มันให้มา เข้าไปสิ เข้าไปสิ <laughs> โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย ติดเขิบครับ พระแสง พระ แค่นั้นแหละ ดูเข้าได้ยัง โอ้ โอ้โห มองเข้าไปในตาฉันสิ What โอ้ เจอคนตายคนหนึ่ง ทำไม ทำไมต้องตายด้วย ทำไม
Another follower left the hospital before
ทำไม ทำไม
At that point, it became obvious that they were no longer following Lucius.
ไปไหนต่อครับ
However, in the follower's room, he did find a torn-out newspaper called Danvers Post with an article that described a new murder spree in a town called Ludlow.
เขาตายแล้วครับ
It seemed the two people were brought to this hospital. There was another man on the fourth floor.
เฮ้ยเกะกะหลบหน่อย
Maybe he could have some more information.
โถเอ้ย ต้องขับอ้อมอีก เปิดน้ำทิ้งเลย
You here to meet Sister Marie? Sorry, kid.
โอ้ ไอ้นี่มันมีกุญแจ
I'm not allowed to let anyone into her room.
ไอ้นี่มันมีกุญแจ เอาครับ เราฆ่ามันครับ หาของก่อน
They fast, don't they? Yeah, one moment you're holding them in your arms, and the next they're talking about moving out. Uh-huh. It's a scary world out there.
เราดูก่อนครับในตัวเรามีของอะไรบ้าง
You hear about this kid on the fifth floor? Apparently he
หาของก่อนครับ โอ้ เดวิล เดวิล โอเค ผมเห็นละ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ โอเค ผมเห็นละ อันนี้ทิ้งไป เราต้องหยิบของมาครับ แล้วก็ปาครับ ปาใส่อันนี้ นี่ ดูไว้นะ เทคนิคการฆ่าของฉันอะ แล้วก็อันนี้คือ Control ครับ control ฉันจะควบคุมจิตใจได้นะ โอ้ย อ้าวมันหายไปไหน มันวิ่งไปไหนครับ ราดน้ำครับ ฉันจะควบคุมจิตใจได้นะ เฮ้ยขอควบคุมหน่อย ทำไมล่ะ ทำไมฉันควบคุมนายไม่ได้ มันสับสน เอ้าสับสนแล้วตายเฉย โอ้ อันนี้พานิกซ์เราควบคุมมันครับ ไอ้นี่ตายเถอะมึงไง เอาหมดเวลาแล้วครับ มันพานิกซ์ อ๋อเราจะเอาไอ้นี่ฆ่ามันครับ เทคนิคเราง่ายๆครับ เจอใครก็เอาไอ้นี่ฆ่าแม่งให้หมดเลยครับ ไหนครับมันอยู่ตรงไหนครับไอ้นั้น มันหนีไปแล้วครับ อ๋ออ๋ออ๋อ จะลองดีเหรอ อ๋อ ตายซะไอ้น้อง โอ้ในที่สุดผมก็ลงจากรถได้ที ไม่รู้แม่งลงไง <laughs> แม่งลงเอง เราจะเข้าไปในห้องนี้กันนะเด็กๆโอ้ ผมเจอแม่ชี แม่ชีครับแม่ชีคือแม่ของผู้หญิงนะครับ โอ้ใจเย็นหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก ลากรถเข้ามาครับฆ่าแม่ชี ผมจะมาตรวจสุขภาพแม่ชีนะครับ เอามันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ทำไงหยิบของมา เออ ไปฆ่าแม่ชีกดทับหน้าแม่ชี มองไม่เห็นเว้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นประตูมันบัง โอ้ โอ้ยประตูมันบังปิดประตูกัน เราหมดพลังงานครับ ต้องชาร์จพลังงานกัน โอ้ not enough แล้วผมก็ สักพักครับแล้วผมก็ โยนของเข้าไปตรงนี้ผมรู้แล้วว่ามันต้องเอาโยนของแล้วมันจะลง นะครับ แล้วก็โอ้ยรถนี่ออกมาเกะกะเกะกะออกมาก่อนออกมาก่อนแล้ว เมื่อกี้โอ้โหใช้เวลาสักพักนะครับกว่าจะรู้ ไงครับแล้วผมจะทำไงแม่ชีเนี่ย ผมไม่มีพลังแล้ว อ๋อมันต้องเข้าไปเก็บของอันนี้ครับผมว่าแล้วผมลากไปตรงโน้นแล้ว ทำไงดีล่ะ ทำยังไงช่วยบอกฉันทีสิ ฉันหยิบไปถึงแม่ชีเอามาให้หน่อย ไม่ เราไปฆ่าคนเพิ่ม แล้วผมก็เพิ่มพลังมาได้ครับแล้วผมจะไม่หยิบอันนี้โอ้ยขอหยิบหน่อย แค่นั้นแหละจบแล้ว แล้วไงครับ <laughs> เอาหมอนมาปิดแม่ชีโอ้โอ้โอ้เตะเตะ โดนแม่ชี จระเข้ฟาดหางครับ
Near the nun's bed, Lucius found religious writings.
บัก โอเคแม่ชี
The prophecy of the seven trumpets.
เดทแล้วโอ้ยขา เขาแอ
The writings explained how the events would unfold,
บดูหน่อย <laughs> แล้วไงต่อไปไหนครับ
the action.
exit แล้ว ครับโอ้โหศพเป็นเบื่อแล้วครับผมเดินฆ่าทีละคนทีละคนเลยครับเมื่อกี้
The horn of Rome the saints. What it all meant was still unclear.
exit โอเคครับเรามาจบกันที่ chapter ที่1 level 2 แล้วนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ